ครับพามาชมตะกร้อข้ามหัวกับมันๆครับ คู่นี้ แลกข้ามหัวนะครับตามนักมวยฝั่งโน้นครับฝั่งนี้เป็นหลงทีมงานทีมพละครับ เกี่ยวได้ครับครับเซียนหลอเซียนขานอกโอ้ยกดีเหลือเกินตามนักมวยยอด โอ้โห ฝั่งนี้ครับเป็นยาวสู้จริงครับตัวคุมครับ รองเท้าสีฟ้าข้างเดียวครับ
ยาวยาวยาว เสือกประเทศก็ได้
สามต่อสี่ครับสกอร์เดินไปแล้วนะครับ ตามนักมวยเข้าช่องกลาง อาจจะเป็นแลกเสิร์ฟแลกข้ามด้วยนะครับ
เพื่อนเรามี
สี่ต่อสามครับลงได้เสิร์ฟครับไปหาเซียนหลอดูครับ ยกมาห่างนิดนึง กดได้ครับติดยาวสู้จริง โลยขึ้นไปหลงกดไปโอ้โห มันเกินครับ จึงเลยต้องหยิบกล้องขึ้นมาไลฟ์ครับ ห้าต่อสามครับ ไปที่เซียนหลอครับดูเซียนหลอยกสวยครับดูกด ช่องกลาง
ยาวต้องช่วยเกี่ยวนะ
โอ้โห ไม่มีคนรับครับ สามต่อห้า ตามนักมวยได้เสิร์ฟครับ มาที่ยาวครับ ดันขึ้นไปห่างนิดนึง ออก กรรมการตัดสินใจก่อน
เชียร์กรรมการครับเชียร์กรรมการ
แต่ก็ออกนะครับตามวิถีลูก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เอาตามกรรมการเห็นนะดีกับไม่ดี
ไม่ได้กรรมการอะไรไม่
ครู่ครับ
ถ้ามือเลย
ไม่ได้
ยังไงครับ
ตัดสิน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เขาคือสิแข็งแห้งจ้า กรรมการตัดสินแล้วก็ตัดสินตัวตัวแต่น้ำได้คือกันหมดตัว
ก็ กรรมการก็สามารถเปลี่ยนคำตัดสินได้นะครับเอาครับคำตัดสินล่าสุดนะครับ
เขาตัดสินแล้วก็จบไปไปเถียงให้ดัง แต่บอกแบงมันยัง ลงบอกหลายเขายังว่าออกก็ได้ออกคือเราตัว ก็คือว่าจำเอา
เอาครับต่อครับ ฝั่งนู้นได้แต้มครับไล่มาเป็นสี่ต่อห้านะครับ
เพราะนั่งเล่นโทรศัพท์มาว่าออกก็สัตว์ว่าตะกร้อเราไม่ได้เบิ่งฮอดเส้นเนาะ
มาหน้าขวาครับยาวสู้จริง ยกขึ้นไป กดลงไป
ไม่เขาทำอย่างนี้แล้วเราก็ต้องรวบรวมสมาธิ
มันเป็นตัวอะไรอยู่ทั้งเฮาน่ะเตะเอาเลย
ห้าต่อสี่ครับหลงเสือไปตามนักมวยลากเองครับ
เที่ยวเอาเที่ยวเอา
เป็นตะกร้อสไตล์เดี่ยวอยู่แล้วครับติดยาวโอ้โหเอาไม่อยู่ครับ
ลงลงลง ก็จะไปเสิร์ฟง่ายอย่างนั้นน่ะ เสิร์ฟง่ายเกินนะไปหาหัวเขาน่ะ
อ๋อแต่เงาโทรศัพท์
สี่ต่อห้าครับ ตามนักมวยครับ เข้าช่องกลางยาวหลุดเอาครับโอ้โหหลุดง่ายไป โอ้ย
เสียงคือกัดกันปะเงาเงาตัวตุ่มหงายเอาเลยหงายเสียง
ห้าเท่ากันครับ
บ่เป็นอย่างนี้เตรียมไว้เสียหายได้เอาไหมเอาไหมอย่าไปซีเรียสนะไป
ตามนักมวยครับเสิร์ฟครับห้าเท่ากันครับเข้าช่องกลางอีกแล้วครับเปิดเอาหัวครับหลง ดันไป โอ้โหเข้าช่องกลางเลยครับ
มันมันมันจะเกรงใจกันเนี่ยมันมันเกรงใจกันน่ะเกมเกี่ยวกัน โยโย่ คือว่าเจอบอกแบงบอกแบงมันยังบ่ได้มันบ่ได้เกรงใจได้บอกแบงมันยันมันไป
ห้าเท่ากันครับหลงเทพรักษ์ครับเสิร์ฟ ตาม ล่างเองครับ
มันง่ายลงเอ้ยผมกระแทกให้ตัว
กระแทกตัวยกเลยซื้อตัวยกเลย
ตัวยกเขายกมาได้
ห้าเท่ากันอยู่ครับ ตามนักมวยได้เสิร์ฟครับ ตัดหน้าขวาครับยาว ดันไว้ครับ
โอ้ยหลง มึงเชียร์พี่พี่เชียร์มึงไงแหละ เออ สมัครไปไหนก็ได้เลยนะ
ห้าต่อห้าครับ โอ้โหครับเซียนหลอ นานๆจะได้ออกอาวุธติดเข่าครับยาวแปะไปก่อนครับข้ามไปก่อน ตามหลักเองนะครับตามนักมวยโอ้โหมงข้ามหัว ครับเหลี่ยมดีครับ ยังอยู่ห้าเท่ากันเหมือนเดิมครับ เสิร์ฟไปไหนครับเข้าช่องกลางครับหลงเปิดไม่ออกครับลากเหมือนตั้มไหม โอ้โหทำไม่ได้เหมือนเขาครับ โอ้เหนื่อยครับ หกต่อห้าครับ ตามนักมวยครับเสิร์ฟครับ จบนี่แหละ อุ้ย
ลุงก็ใช่
ห้าต่อหกครับ หลงเสิร์ฟไปครับง่ายๆครับเซียนหลอโอ้โหหล่นมาครับเอา ไหลขึ้นไป ติดเกี่ยว เอามาได้ครับแกะไปก่อนครับตั้มยอด เอาครับ แกะไปก่อนครับ ครับ เซียนหลอ โอ้โหไม่ขึ้นครับ หกเท่ากันครับโป่งไปครับตามนักมวย ลากขึ้นไป จอดโอ้โห ยังเก็บไม่ได้เลยครับ
คือบอกกระแทกเลยกระแทกตัวตัวยกเลยเดียมนี่ไหม
เอาดูครับตามนักมวยบ้างครับหกเท่ากันเข้าช่องกลางมาครับยาวซ้าย ดันขึ้นไป ลง โอ้ย เออตีบางแก้วอย่าบางกล้องอย่าบางกล้อง ไอ้เหี้ยหายไปแล้ว เอ้ยยังไงโอ้โหแปลข้ามไม่ได้ครับดู ลากมาตามละมวย ตีตีเกี่ยว ยาวสู้จริงจับไปไหม ยอดโอ้ยเสียนหรอ อ่า โอ้สู้กันมันเหลือเกินครับ
ไอ้ ที่ที่ที่บางมาจีบผม บางซันเดอร์ ที่บาส มาจีบผม ผมกับไอ้แป๊ะ บางเอาไอ้หนุ่ยปัญญาทองด้วย แลกข้ามกับไอ้แป๊ะ
มีลูกเสริมเหมือนกัน
แต่ผมสู้อยู่นะ แต่ผมไม่ได้ซ้อมเลยแต่ผมขอซ้อมสักอาทิตย์หนึ่ง
แป๊ะมันเย็บไปดิ แป๊ะมันเย็บกับรถชน
งั้นก็ยกเลิกตีนกได้ไหม
โอ้สบาย
ถามให้หน่อยนะ ถามให้หน่อยนะ
คนละอย่างเลย
ถามให้หน่อยนะไม่ได้ซ้อมทั้งคู่เลยแต่เตะให้
แต้มเท่าไหร่ละหกเจ็ดเหรอ มาที่หลงอะเปิดดูครับยาวยกสวยเหลือเกิน โอ้โหกดไม่ลงครับลูกนี้โดนตั้มเริ่ม เกี่ยวได้ โอ้ยกห่างเลยครับ โอ้ต้องจี้ไปที่เซียนหลออย่างเดียวนะครับ
ถามให้หน่อยนะถามพี่บาสให้หน่อยนะมาเจียเข้าผม บาสบาสหน่วย บาสแรกข้ามเลย
เขาจีบมาหนุ่ยยังไม่รู้เลยถ้าเขาจีบเขาอยากเตะ
เขาจีบให้ให้ผมกับไอ้แป๊ะถ้าไอ้แป๊ะมันเจ็บก็ไม่ต้องไม่
มาข้ามกับสาครมาข้ามกับพี่หน่องยังได้เลย
แป๊ะมันเจ็บเหรอไม่เจ็บผมจะเตะให้เยอะอยู่นะ สอง option ก็ได้ แลกข้ามกับข้ามฟรี
เจ็ดต่อหกครับมาครับตั้มเปิด ครับเซียนหลอ ห่างครับ โอ้โหลูกเกี่ยวง่ายๆครับ
ตามให้หน่อยนะ ตีนกก็ได้ตีบางก็ได้
หกต่อเจ็ดครับ มาครับหลงเปิด แต้มมึงกับแหลมซ้ายบาสจะไม่เตะแล้ว
ใครจะไปข้าม
เจ็ดหกครับครับเสียหลอเสียหลอเปิดกับหลังแต่โรยมา โอ้โหโรยมาพอดีเลยครับ
ผมไม่มั่นใจครับผมไม่ไว้ใจใครหรอกผมเอาทีมงานผมดีกว่า ทีมงานผมดีกว่าผมลงเงินเองผมเตะเองผมสบายใจดี
ต้องมาเตะกับสาคร กำลังสด
ทีมงานผมมันไม่สู้สาครแล้วมันไม่ได้ซ้อมกัน
หกต่อเจ็ดครับ ตามนักมวย เลือกมาหน้าซ้ายครับหลงเปิดดูครับยาวสู้จริงโอ้ยกสวยครับ โอ้ยครับดูลูกแบบนี้ครับ โอ้เจ็ดเท่าแล้วเปล่าครับ
กินเบียร์ไปโอ้หยอดน้ำเย็นหน่อยๆเนอะ
เสิร์ฟต่อครับเจ็ดเท่ากันครับ มาที่หลงนี่ครับดูครับยาว ยกบิดนิดๆเอาอีกแล้วครับ เทคสูงครับแต่กดลงล่างนะครับ ต่อครับ แปดต่อเจ็ดครับ สองแต้มติดครับมาครับที่หลงจี้มาอีกครับ โอ้ยเกี่ยวหลังเท้าครับลากเองครับตามนักมวย โอ้ยโจมตีครับ โอ้ไปเน้นปักเกินไปครับ ไปครับราคาเปลี่ยนไปอยู่ฝั่งนู้นครับ กำลัง เมาหมัดเลยครับตอนนี้ครับหลงเทพรักษ์ครับ เก้าต่อเจ็ดครับ ตามมาจี้เลยครับดูครับเปิดไปหน้าอีกแล้วครับ เจ็ดต่อเก้าครับ ไปไหน หน้าขวาโอ้โห เก้าต่อเจ็ดครับ ตามนักมวยครับเสิร์ฟ เข้าช่องกลางมาครับดูครับยาวดันโอ้สวยนะครับ ล้นครับ ดูครับใจเย็นครับดู
ทำไรจังหวะเขาหน่อยทีแค่นี้เราก็โดด สองต่อสามสองต่อเร็ว สามสองต่อสามสองต่อ
เก็บสิบสามแต้มนะครับราคาไปถึงสาม
สามัคคีกันหน่อยนิดเดียวเองนิดเดียวเองสามัคคีกันหน่อยดิเออ
สิบต่อเจ็ดครับสามแต้มห่างครับ เลือกมาที่หลงครับเออครับยาว โอ้โห
ลงลงจะไปหยาดติดเกี่ยวไอ้คิดไปได้คิดไป
คู่นี้ไม่น่าไม่น่าทำงานเลยมีแต่คู่มัน
พรุ่งนี้เขาไปรามอินทรากันหมดมั้ง
น่าไป
ไอ้หนึ่งบางชันกับซูเปอร์แม็ก
เจ็ดต่อสิบครับ เอาครับโอ้โหกักกันครับ กลางครับ ได้มาหนึ่งแต้มครับแปดต่อสิบครับ แปดต่อสิบครับ พลิกเน็ตครับเอาครับเสียหลอ ยกสวยครับ แกไม่ค่อยซ้อมแต่ก็ยกยกดีชิบหาย ตีทั้งชาติ
ทิ้งเน็ตทิ้งเน็ตก็เป็นใจเว้ย
สิบต่อแปดครับ หน้าซ้ายหลงเปิดดูครับยาวสู้จริง ติดส้นครับโอ้โห ลอยไป เอาครับ ไม่ยอมกดครับลูกนี้ตั้ม โอ้ตีไม่กดครับลูกนี้ เปลี่ยนส่งครับ
เงาเงาอย่าเผาอึดอัดเงาอย่าเผาอึดอัดนี่นาทียกยกไป
ทำดีแล้วเมื่อกี้มึงทำดีมากเลย
แปดต่อสิบครับ ไปที่เสียหลอ โลยมาครับ ยังไงทันไหม ไม่ทันครับ สายตั้มนักมวยเนี่ยสู้บู๊อยู่แล้วครับ สิบต่อแปดครับ ตัดหยอดครับหลงเปิดดูครับยาว ติดหลังเท้าครับโอ้โห ดูโรยมาดิครับ โอ้ เกี่ยวดีจริงๆครับ โอ้ รูปเกมนี้เป็นต่อนะทางนี้ครับทำไปทำมาครับ เป๋ยาวๆเลยครับสี่แต้มครับ
เวลาพร้อมนะครับ สิบเอ็ดแปด
สิบเอ็ดต่อแปดครับ ห่างสี่แต้มครับ ทำนักมวย ตัดเบาๆครับ เอาเปิดครับหลงยาวสู้จริงยังห่างอยู่นะครับ ติดส้นแล้วครับเอาขอเล่นเองครับดูครับสไตล์ ล้นครับ เอายาวเอาใหม่ครับ
เดี๋ยวครับเปลี่ยนส่ง เวลาพร้อมนะครับ แปดสิบเอ็ด
แปดต่อสิบเอ็ดครับหลงโยงไหมครับ ออกหลังเยอะเลยครับเอาครับเริ่มเหนื่อยแล้วก็เริ่มตันนะครับคิดไม่ออกแล้วครับ ตีไปก็ติดเกี่ยวครับโอ้คิดหนักเลยครับสกอร์ตามแบบนี้ครับ
เวลาพร้อมครับ พร้อมครับ สิบเอ็ดแปด
สิบเอ็ดต่อแปดครับ ช่องกลางครับยาวเลขสี่ครับยกไม่เข้านะครับ เอาครับ
ได้แต้ม
สิบสองแล้วขึ้นแท่นนะครับ
กีฬาลูกเดียวเกมครับ
ยาวเคาะแบงหน้าดิซ้ายอ่ะเคาะแบงหน้าซ้ายอ่ะ
เราพร้อมครับ สิบสองแปด
แต้มเดียวเกมครับมาหน้าขวาเลยครับ ดีครับ
เดี๋ยวครับเปลี่ยนส่งครับ เวลาพร้อมครับ
แปดต่อสิบสองครับ โอ้โหลูกเสิร์ฟครับ คว้าลูกมาเหมือนจะมั่นใจลูกเสิร์ฟครับโอ้โหบอกว่าจะวัดครับ ลูกปล่อยออกไปนี่ไม่มั่นใจเลยครับ
สิบสองแปด
แต่พออีกครั้งครับอัดหยอดมาครับ ล้นเลยครับยาวครับเอาครับตั้ม จังหวะสองเลยครับ แล้วก็เกมครับโอ้โห สุดท้ายครับตั้มนักมวยครับกับเซียนหลอครับเซียนขานอกครับเอาชนะไปครับสกอร์ขาดครับ